ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงในภาคอีสานและภาคตะวันออกทั้งหมด 19 จังหวัดนี้เตรียมรับมือกับพายุเตี้ยมหมู่ซึ่งจะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันนี้ประมาณเวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงค่ำคืนนี้และในวันพรุ่งนี้เช้าระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและเตรียมรับมือกับสถานการณ์ลมกระโชกแรงน้ำท่วมในบางพื้นที่ ได้แก่บริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ระยอง และตราดขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ใน 19 จังหวัดที่ได้กล่าวไประวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงนี้ด้วยล่าสุดทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ประกาศเตือนภัยสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ได้แก่ในภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดเลย ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังดินถล่มในภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง และจังหวัดตาก ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารตลอดทุก 24 ชั่วโมง และในพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักปริมาณน้ำฝนสะสม โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชน เมืองน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมในระดับสูง ระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษ อันตรายจากกระแสไฟฟ้า รวมทั้งการขับขี่ยานพาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทางสำหรับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 24 กันยายน 2564 ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีและนครปฐมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต และสุดท้ายในเขตของกรุงเทพปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และฝนตกหนักเป็นบางแห่งและนี่ก็เป็นการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาและทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติและจากแผนที่ของเว็บไซต์ windy.com ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศทั้ง 3 แหล่งนี้ด้วยและท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมจนจบถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ